ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับ กับแยกหัวลำโพงนะครับ มุ่งหน้าไปทางเยาวราช นะครับ วันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับของ ท่านผู้ชมนะครับ บอกว่าอยากจะเห็นบรรยากาศถนนเยาวราชนะครับ ขอไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไม่รู้ป่านนี้ ยังรอดูอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับมุ่งหน้าไปยัง เยาวราชนะครับเลี้ยวซ้ายออกมา มาจากถนนพระรามหนึ่ง พระรามสี่นะครับ มาจากถนนพระรามที่สี่ ตรงแยกหัวลำโพง ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเจริญกรุงนะครับ ข้างหน้านี้ เลี้ยวซ้ายก็ไปทางบางรัก หรือว่าหัวลำโพงนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ แถวถนนเยาวราชนะครับ ยามเช้านะครับ เช้าของวันอาทิตย์ วันนี้จะให้ดูทั้งสองช่วงเลยนะครับ รีวิวช่วงเช้าให้ดูก่อนนะครับ บรรยากาศก็จะโล่งๆอย่างนี้แหละครับ อพอดูช่วงเช้าเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อด้วย บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับของ วันอาทิตย์นะครับ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ ต้องบอกว่าโล่งสบายตานะครับ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ ในประเทศไทยนะครับ แหล่ง ค้าทองคำนะครับ หรือว่าแหล่งที่มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะนะครับ ตรงนี้ถนนเยาวราช ทางฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นสำเพ็งนะครับ ก็ยังไม่ค่อยจะรถยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คือบรรยากาศยามเช้านะครับ สำหรับถนนเยาวราชนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยก ราชวงศ์นะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปท่าน้ำราชวงศ์ เลี้ยวขวาก็จะไป เสือป่านะครับ ถนนเสือป่า ตรงไปก็แยกวัดตึก ฝั่งขวานะครับก็คือ ตลาดคลองถมนะครับส่วนฝั่งซ้ายก็คือตลาดสำเพ็งนะครับตรงนี้ ถนนเยาวราช มุ่งหน้าไปสี่แยกวัดตึก ต้องบอกว่ายามเช้านี่รถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็คือสี่แยกวัดตึกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปขึ้นสะพานพระปกเกล้า ข้ามไปฝั่งธน ตรงไปก็จะไปพาหุรัตน์วังบุรพา คลองโอ่งอ่างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นถนนวันเวย์กันนะครับสี่แยกนี้จะไม่มีทูเวย์นะครับจะเป็นถนนวันเวย์ ทางนี้ก็วิ่งรถทางเดียวนะครับ ไปทาง แยกวังบุรพานะครับ ก็ข้ามสะพาน สะพานข้ามคลองโอ่งอ่างนะครับตรงนี้ หรือว่าแถวสะพานเหล็กพาซ่า ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นพาหุรัตน์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเหล็กพาซ่านะครับ เลี้ยวขวาไปทางสามยอด ตรงแยกสามยอดนะครับก็จะมีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจกันนะครับวันนี้ก็ตามคำขอนะครับของท่านผู้ชมนะครับของเพื่อนๆพี่น้องนั่นแหละ นี่ครับข้างหน้านี่ครับมุมทางขวานะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสามยอดนะครับ สองตึกสามตึกนี่เลยนะครับฝั่งขวา ข้างล่างก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะครับเคยลงไปดูแล้วนะครับ ถนนเจริญกรุงนะครับ วกไปวนมาก็มาที่ถนนเจริญกรุงเหมือนเดิม แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปทางพาหุรัตน์ พานั่งรถเที่ยวนะครับบรรยากาศยามเช้าวันอาทิตย์นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนพาหุรัตน์นะครับฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นตลาด พาหุรัตน์ ฝั่งขวาก็คือดีโอนสยามพลาซ่านะครับ นี่ตรงนี้ก็คือสี่แยกพาหุรัตน์ ข้างหน้านู้นก็เป็นบ้านหม้อนะครับ ก็ออกมาทางนี้ แล้วก็มาต่อกันที่รอบบ่ายนะครับนี่ถนนเจริญกรุงเหมือนเดิมนะครับนี่ บรรยากาศวันธรรมดานะครับนี่ เอามา รวมเป็นสองเป็นคลิปเดียวนะครับให้ได้ดูกัน ถนนเจริญกรุง ตรงตลาดคลองถมนะครับ นี่คือช่วงเวลาปกติธรรมดานะครับรถก็จะเยอะ ไม่ใช่วันหยุดนะครับผมก็บันทึกภาพไว้ นี่ครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับตลาดคลองถม มุ่งหน้าไปสี่แยกนะครับสี่แยก ว่าแยกอะไรแยกเสือป่าใช่ไหมแยก ตรงนี้นะครับเสือป่าพาซ่านะครับ ฝั่งซ้าย แยกข้างหน้านะครับถ้าเราเลี้ยวขวาเราก็จะไปทางราชวงศ์นะครับ หรือว่าไปออกเยาวราช ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปถนนเสือป่าไป โรงพยาบาลกลางนะครับ หรือว่าจะไปโรงพยาบาลหัวเฉียว ถ้าตรงไปก็ จะเป็นวัดมังกรนะครับ หรือว่าไปทางวงเวียนยี่สิบสอง ไปหัวลำโพง อันนี้คือบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับของวันธรรมดา ก็เอามารวมในคลิปนี้นะครับให้ได้ดูกัน ถนนเจริญกรุงนะครับ ฝั่งขวานะครับก็จะเป็น เยาวราชนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดมังกรนะครับนี่ นี่ครับฝั่งซ้ายนะครับวัดมังกร หรือว่าวัดเล่งเนยยี่นะครับ ส่วนถนนเส้นนี้นะครับถนนเจริญกรุงนะครับข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดิน ลึกลงไปนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับนี่ฝั่งขวาก็คือสถานี วัดมังกรนะครับ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน สายสีน้ำเงิน ถนนเจริญกรุงนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับแถวแถวเยาวราชนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากกัน สำหรับวันนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเข้าไปวงเวียนยี่สิบสองนะครับ ตรงไป ก็จะไปออกหัวลำโพงนะครับ ถนนเจริญกรุงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ก็จะไปออกเยาวราชเหมือนเดิม แหมบกไปวนมาจริงนะครับ นี่ นี่คือ อ่า ถนนเยาวราชนะครับ นี่คือช่วงบ่ายนะครับ ช่วงของวันเวลาปกติ อ่า ไม่ใช่เช้าวันอาทิตย์นะครับ นี่ นำมาให้กันมาให้ดูกันนะครับ สำหรับช่วงเช้าก็ให้ดูแล้วนะครับ ถนนจะโล่งนะครับ อันนี้เป็นช่วงบ่าย นะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Bao rin นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลำลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ